Counter-Strike Global Offensive หรือ csgo ทุกคนคงอาจจะเคยเห็นมันผ่านหรือเคยเล่นมาแล้วใช่ไหมครับ มันเป็นเกมที่ดังมาก ๆ ในช่วงปี สองพันสิบสอง และถึงแม้จะผ่านมาแล้ว สิบ กว่าปี แต่ก็ยังมี Base Player หรือผู้เล่นรากฐานที่ยังเยอะอยู่พอสมควร และยังมีการจัดการแข่งขันมาโดยตลอด แต่สิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไปคือ csgo จะเปลี่ยนไปเป็น cs2 ครับ อาจจะมีหลายคนสงสัยนะครับว่าเกมมันเสียตังค์หรือเปล่า แต่ข่าวดีก็คือมันฟรีครับ เพราะก่อนหน้านี้ csgo เคยเป็นเกมที่ต้องเสียตังค์ซื้อ แต่ตอนนี้มันถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเกมฟรีไปแล้ว และสำหรับคนที่อยากจะเล่นภาค สอง csgo จะมีให้เรา update ตัวเกมเป็น cs2 ภายในปีนี้ช่วงซัมเมอร์ครับ ส่วนสิ่งที่จะเปลี่ยนไปภายในเกมก็มีเยอะอยู่พอสมควร ผมจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกคือ Map Update แผนที่ในเกมจะถูกปรับเปลี่ยนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Environment Object หรือ Material จะทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนได้เล่น map ใหม่ แต่ยังคงโครงสร้างของ map ไว้เหมือนเดิม ต่อมายังมีการ update เรื่องของภาพกราฟิกภายในเกม ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มแสงเงา หรือการทำให้น้ำสะท้อนแสง ก็ทำให้รู้สึกสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ และเหมือนเขาจะให้เครื่องมือในการจำลองการสร้าง map Community มาด้วยครับ และอย่างสุดท้าย map เก่าจะถูก rebuild ใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้นครับ ต่อมาในเรื่องของ ยู ไอ หรือ User Interface ถ้าหากคนที่เคยเล่น csgo มาก่อนเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ทันทีว่าจากรูปหลอดเลือดและชุดเกราะมีการปรับเปลี่ยนไอคอนเล็กน้อย และจากที่มันเคยอยู่ทางซ้ายล่างของหน้าจอ ถูกขยับให้มาอยู่ตรงกลางแทนครับ ซึ่งผมว่าตรงนี้มันทำให้ดูง่ายและสบายตากว่า และเวลาที่เราฆ่าศัตรูได้จะมีสัญลักษณ์คล้ายๆกับ Dog Tag ผมคิดว่ามันน่าจะทำให้เรารู้ว่าเราฆ่าใครไปบ้างแล้วครับ และต่อมาหลายๆคนคงทราบกันดีใช่ไหมครับว่า Smoke หรือระเบิดควัน เป็นอาวุธที่มีความสำคัญและใช้กันบ่อยในเกม fps เนื่องจากทำให้เราสามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อนตัวในนั้นเพื่อทำ Ninja Defuse
Flasher? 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 Oh my goodness.
หรือแม้กระทั่งเอาไว้ปาใส่ศัตรู สิ่งที่ระเบิดควันจะต่างออกไปจาก csgo คือมันจะมีการ interact กับ environment รอบตัวเรา ถ้าเราปา smoke เข้าซอกของตึกที่เป็น shape มันก็จะกลายเป็นควันใน shape นั้นครับ เพราะถ้าเป็น csgo เวลาเราปา smoke ไปยังไงหรือโดนอะไรมันก็จะเป็นก้อน smoke แบบเดิมทุกครั้ง และสิ่งต่อมาคือ smoke สามารถโดนทำลายได้ด้วยกระสุนปืนหรือ frag grenade ซึ่งใน cs2 ที่จะถูกเปลี่ยนสำหรับคนที่ชอบทำ Ninja Defuse หรืออาจจะชอบเล่นซ่อนแอบใน smoke เนี่ยก็อาจจะทำได้ยากขึ้นครับ
Now, firing a weapon looks pretty simple. You click your mouse, your character shoots, your target takes damage.
และสิ่งสุดท้ายคือเรื่องของ
But there's a lot.
tick rate สำหรับคนที่อาจจะไม่รู้ว่า tick rate คืออะไรนะครับ ผมจะสรุปให้ฟัง ถ้าเราดูตามภาพนี้ เราจะเห็นขีดหลายเส้น นั่นคือ ticks หรือระยะเวลาที่เซิร์ฟเวอร์และ พี ซี ของผู้เล่น update ข้อมูลถึงกัน ถ้าเรากดเดินไปทางซ้าย พี ซี ของผู้เล่นจะทำการส่งคำสั่งไปยังตัวเซิร์ฟเวอร์ของเกม เพื่อให้ตัวเราเดินไปทางซ้าย ซึ่งเราต้องรอมันประมวลผลตัวเราถึงจะเดินไปทางซ้ายครับ แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทางค่าย Valve เนี่ยได้นำตัว Sub Tick มาทำหน้าที่แทน tick rate ก็คือพอเรากดเดินมันก็จะเดินให้เลยไม่ต้องรอระยะเวลาประมวลผล หรือก็คือแบบ real time ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าการ update เรื่อง tick rate ส่งผลถึงผู้เล่นมากน้อยแค่ไหน เพราะถ้าเป็นคนที่เล่นเกมเพื่อความสนุกไม่ได้จริงจังก็อาจจะส่งผลไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นพวก e-sport player หรือนักแข่งมืออาชีพก็อาจจะช่วยได้มากครับ และนี่คือเนื้อหาที่ผมได้สรุปจาก Trailer CS2 ให้ทุกคนได้รู้ครับ ถ้าใครอยากติดตามข่าวสารหรือ update เกี่ยวกับเกม CS2 ผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับ แล้วไว้เจอกันครับ